สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพามาดูนะคะ ความธรรมชาตินะคะ ของสวนหลวงร.9นะคะ อันนี้ดูน้ำตกนะคะ ดูน้ำสิคะไหลทำให้ร่มเย็นนะคะ ต้นไม้ก็ปลูกแบบว่า สะอาดดีนะคะหรือว่าสดชื่นนะคะ แล้วก็พื้นที่ก็สะอาดนะคะ น้ำตกก็ไหลไปตามเหมือนกับชีวิตคนเรานะคะ ที่มีความสุขอยู่ทุกวันนะคะ ถ้าไม่ได้ต้นไม้เขาบอกว่าต้นไม้ก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือต้นไม้นะคะ อันนี้ที่นี่ก็จะมีรถนะคะ รถนะคะ รถที่ผ่านมานะคะ ผ่านไปนะคะ ให้กับ ผู้ที่มาเที่ยวนะคะ ได้มาชมนะคะ ได้แบบว่าไม่ต้องเดินเดินไม่เมื่อยนะคะ อันนี้นะคะนะเราก็จะพาไปดูน้ำตกนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงงานของสวนหลวงร.9นะคะ อันนี้ดูปลูกนะคะทางนะคะ ให้เราดูนะคะต้นหญ้านะคะ นี่นะคะ ให้ดูธรรมชาตินะคะ ของในสายน้ำนะคะ ถ้าน้ำมันก็เป็นธรรมชาตินี้ดีนะคะ มาทำให้มีความสดชื่นนะคะพันไม้ต่างๆนะคะ ก็อยู่ในนี้นะคะ เราก็มานั่งนะคะ ชมนะคะ ธรรมชาติของสายน้ำนะคะ สายน้ำและน้ำตกนะคะ เห็นไหมเป็นสายรุ้งมาเลยนะคะ เป็นสายรุ้งนะคะ ก็ให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ความสวยสดงดงามนะคะ ของสายน้ำหรือว่าโดมนะคะ ของสวนหลวงร.9นะคะ ใครอยากมาเที่ยวมาชมได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีพันไม้ต่างๆนะคะ ทุกๆอย่างนะคะเรามาจัดที่สวนหลวงร.9นะคะ นี่นะคะเป็นโดมนะคะถือไหมคะ ที่แบบว่าตั้ง ตระหง่านนะคะ อยู่กลางเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะให้ดูสายน้ำนะคะ ดอกไม้นะคะทิวทัศน์นะคะ ดอกไม้ข้างๆนะคะ ดูรูปไปดอกไม้เหลืองๆนะคะ ตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ดอกไม้นะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ดูธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกไม้อยู่ข้างๆทางตรงนู้นเลยนะคะ ก็จะมีนะคะ ดอกไม้ หลายๆชนิดนะคะ ที่เราค่ะ เราจะกดตามหรือว่าเราจะติดตามนะคะ ดอกไม้แต่ละชนิดนะคะ นี่พามาเที่ยวเลยนะคะ ใครอยากจะมาก็มาได้นะคะ พันไม้นะคะ ถ้าใครอยู่กรุงเทพนะคะ ก็มาได้นะคะ มาเที่ยวเลยค่ะ มาเที่ยวชมนะคะ พันไม้นะคะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาตินี่ค่ะ มีทั้งสีเหลืองนะคะ เขาจะจัดเอาไว้นะคะ สีเหลืองตลอดนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยไหมสีเหลืองตลอดนะคะ ให้เราจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ ค่ะ พวกดอกไม้นะคะ เราจะให้ดู ดอกไม้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ ให้ดูนะคะ นี่นะคะผัดดูไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีหลาย พันธุ์นะคะ น้ำตกจะมีหลายที่นะคะ น้ำตกนะคะมีหลายที่นะคะ อันนี้พันธุ์ดอกไม้นะคะ ให้เราชมไปเรื่อยๆนะคะ ของ พันต้นไม้นะคะ อันนั้นจะเป็น อันนี้จะเป็นสีส้มมากสีเหลืองแก่มากนะ นะคะให้เราชมไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะมีเสียงนู้นเสียงนี้นะคะก็อยู่ไปนะคะเรื่อยๆนะคะอันนี้นะคะก็จะให้ชมไปเลยนะคะ เป็นช่วงนี้นะคะมันก็แดดร้อนไปหน่อยใช่ไหม แดดร้อนไปหน่อยนะคะเดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นนะคะก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะ กิจกรรมนะคะหลายๆอย่างเลยนะคะ เราก็จะหาที่นะคะร่มนะคะช่วงนี้แดดมันกำลังร้อนอยู่นะคะเราก็ให้ดูแต่ดอกไม้มาเรื่อยๆนะคะดอกไม้ทั้งนั้นนะคะแต่เราจะให้มาดูแค่หนึ่งจุดนะคะเดี๋ยววันต่อไปนะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาดูอีกหลายๆจุดนะคะให้มาดูธรรมชาตินะคะของสายน้ำและก็น้ำพุอ่ะไม่ใช่น้ำตกนะคะน้ำพุพูดผิดนะคะค่ะน้ำพุนะคะที่เขาบอกว่าไหลนะคะช่วงนู้นก็มีอีกนะคะใกล้ๆนะคะตรงนี้นะคะ น้ำพุนะคะน้ำพุนะคะ ไหลนะคะช่วงนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้มาเลยนะคะ ค่ะก็อยู่ตรงช่วงนี้นะคะ ค่ะให้พาไปเรื่อยๆค่ะพาไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าพาไปท่านผู้ชมพาไปเรื่อยๆเลยนะคะดูเรื่อยๆนะคะน้าส้มก็จะให้ท่านผู้ชมนะคะได้ชมธรรมชาตินะคะที่จัดเอาไว้นะคะอย่างสวยงามนะคะใครอยากมาเที่ยวก็ได้เลยนะคะค่ะมาเที่ยวได้เลยนะคะ มาเที่ยวนี่คือสวนหลวงนะคะเป็นด้านละต้นไม้เขาจะปลูกไว้เยอะเลยนะคะต้นไม้นะคะ ปลูกไว้เยอะเลยนะคะค่ะเดี๋ยวน้าส้มแล้วพาไปนะคะ ให้พาดูธรรมชาตินะช่วงนี้แดดมันจะร้อนหน่อยนะคะแต่ว่าก็ร่มรื่นนะคะร่มรื่นนะคะ แดดร้อนแต่ร่มรื่นนะคะมาดูสายน้ำนะคะ ค่ะสายน้ำนะคะเห็นไหมคะต้นไม้นะคะ ค่ะตรงนี้นะคะ ค่ะ คนเราเกิดมานะคะชีวิตนะคะ ก็ต้องการธรรมชาตินะคะธรรมชาตินะคะ ก็ทำให้ทุกคนมีชีวิตที่สดชื่นนะคะไม่ว่าแต่ คนหรือสัตว์นะคะทุกอย่างนะคะก็ทำนะคะ ให้เป็นธรรมชาติหรือสดชื่นนะคะชีวิตทุกคนเราต้องปล่อยวางนะคะปล่อยวางถ้าเราเอามาเครียดนะคะ เราก็จะหมกมุ่นนะคะเราก็จะคิดมากนะคะมานั่งตรงธรรมชาติดีกว่านะนี่เราทำเป็นขั้นนะคะ ที่ แบบ ไม่ให้น้ำไหลไปมั้งนะคะนะตรงนี้นะคะนั่งพักก่อนเนาะนี่นะคะ ค่ะพักก่อนนะคะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะเขาจะปลูกต้นนั้นเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ตรงน้ำนะคะ จะ มีรถนะคะ รถแล่นนะคะ ให้เรานั่งชมได้นะคะ ให้เรานั่งชมตลอดนะคะ จะเป็นรถรางนะคะ ยาวไปยาวไปนะคะ อันนี้คือดอกไม้นะคะ ถ้าใครแบบว่า ถ้าทุกคนนะคะ ถ้ามาถ้าไม่อยากจะขึ้นรถนะคะ หรือว่าเดินก็ได้ค่ะ ช่วงอากาศตอนเย็นๆนะคะ จะสบายนะคะ แต่ช่วงร้อนนี่เขาก็ต้องนั่งรถเนาะ บางคนเขาทนร้อนไม่ไหวนะคะ เขาก็นั่งรถนะคะ ชีวิตก็เหมือนเรานะคะ ชีวิตนั่นคือชีวิตนะคะ สดชื่นหรือแจ่มใสนะคะ ก็มีความนะคะนึกคิดนะคะที่ดีต่อกันนะคะ อย่าให้นะคะสิ่งที่ไม่ดีนะคะ มาปกปิดนะคะทำให้ตัวเรานะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่าไม่มีค่าเราก็ทำตัวของเรานะคะ ให้มีค่านะคะอันนี้ได้ยินไหมคะ เป็นธรรมชาตินะเห็นถั่วไหมคะ ยาวลงมาเลยนะคะ ถั่วนะคะ นี่นะคะนี่นะคะ ให้ดูนะคะ ก็ให้ไปดูไปเรื่อยๆเนาะ เราจะพยายามนะคะ ค่ะดูตรงสายน้ำนะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ เขาบอกในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ ก็คงจะหมายก่อนก็คงจริงนะคะ ถ้าเราไม่อนุรักษ์เอาไว้นะคะ พวก พืชพันธุ์นะคะ ต่างๆนะคะ ถ้าเราทำลายเขาไปนะคะ ทุกๆอย่างมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ในนาไม่มีข้าว ในน้ำก็ไม่มีปลานะคะ อันนี้แหละค่ะ เราต้องอนุรักษ์นะคะ เอาไว้นะคะค่ะทุกๆอย่างนะคะน้าส้มก็พาเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไปดูนะคะ ในสิ่งที่มันมีความสุขเนาะทุกๆอย่างนะคะ ต้นไม้นะคะ น้ำตกน้ำพุจากน้ำตกอีกแล้วนะคะ น้ำตกต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินกินน้ำตกนะคะเมื่อกี้ก็เห็นแม่ค้านะคะ เดี๋ยวน้าส้มวันนี้จะถ่ายตรงจุดนี้เพราะว่าสวนเนี่ยค่ะ ยาวมากเลยค่ะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ค่ะเดินแดดร้อนนะคะ มีแต่พุ่มไม้ทั้งนั้นจะปลูกพุ่มไม้ไว้เยอะๆเลยนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะที่เป็นแบบว่า ทำให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ ในการที่เราจะทำสิ่งใดแล้วแต่นะคะ มันก็จะเป็นความสุขนะคะ ของชีวิตนะคะ นี่นะส้มก็อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ ๆ นะคะ นี่เขาจะปลูกนะคะ ต้นไม้ใหญ่นะ นี่นะคะ คนจะเข้ามาเที่ยวช่วงนี้นะคะ ช่วงงานนะคะสวนหลวงร.9วันที่1นะคะ ประมาณ10 วันนะคะน้าส้มจะบอกให้นะคะ เข้ามาเที่ยวสค่ะสวยมากๆนะ สวยมากๆนี่ว่าแค่เอาแค่จุดเดียวนะคะ จุดเดียวนะคะ ยังไม่หมดนะคะเพราะเดินไม่หมดนะคะเพราะแดดมันร้อนนะคะ แดดมันร้อนนะคะ ค่ะ แดดมันร้อนนะคะ ให้ดูต้นไม้นะคะงามๆหน่อยนะคะ ก็มีดอกไม้ตรงนู้นแดดมันร้อนไปไม่ถึงแน่เลยค่ะ ต้องร่มตอนเย็นๆนะคะ ถึงเราจะไปถึงนะคะ ก็จะพาไปดูนะคะ ไปดูนะคะ ตอนนี้ก็ให้ดูดอกไม้เหลืองๆก่อนนะคะ ดอกไม้เหลืองๆนะคะ ค่ะนะคะ ก็ขอดูไปเรื่อยมานั่งชมนะคะ ก็แม่น้ำนะคะ ค่ะหรือนี่ค่ะเขาอาจจะทำที่กั้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะไอ้เราก็ไม่พอรู้นะเป็นเห็นมุมนู้นไหมคะก็เป็นสะพานนะคะข้ามคลองไปเลยนะคะข้ามไปทางด้านนู้นนะคะทางด้านมุมนู้นนะคะนี่นะคะเขาจะมีสะพานนะคะจะมีขายของหรืออะไรสักอย่างนะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะบางคนนะคะก็มารับปริญญานะคะก็จะมารับนะคะที่นี่แหละค่ะอันนี้เขาปลูกต้นอะไรนะคะต้นข่าหรือต้นอะไรก็ได้นะคะ ไม่มีกะเพราด้วยนะคะมีกะเพราด้วยนะคะมีต้นข่าต้นกะเพรานะคะค่ะคือว่าเป็นต้นไม้สวนคุมอยู่ใช่ไหมล่ะคะอันนี้นะส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะได้รับแต่สิ่งสวยงามนะคะของวันนี้นะคะขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะบุญรักษานะคะพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องส้มด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ